ราคาน้ำตาลวันนี้เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ ทิศทางน้ำตาลสดใส สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวโซนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาติดตามสถานการณ์แนวโน้มราคาน้ำตาลของตลาดโลกนะครับ ซึ่งเป็นตลาดอเมริกานะครับ ที่จะนำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ซึ่งราคาน้ำตาลนี้เป็นราคาน้ำตาลตลาดส่งมอบล่วงหน้านะครับ ประจำเดือนตุลาคมปี 2564 นะครับ ที่มีราคาน้ำตาลนั้นอยู่ในทิศทางที่ดีมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าพี่น้องชาวไร่อ้อยก็มีกำลังใจในการจะซ่อมแซมอ้อยนะครับ จะบำรุงรักษาต่ออ้อยบำรุงใส่ปุ๋ยกำจัดวัชพืช เพิ่มปุ๋ยบำรุงต้นให้อ้อยนั้นได้อุดมสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าในช่วงนี้เดือนสิงหาคมก็ยังมีเวลาในการบำรุงอ้อยของพี่น้องอยู่นะครับ ก็เร่งรีบบำรุงเพื่อให้อ้อยนั้นเจริญเติบโตนะครับ จะได้มีผลผลิตมาก ซึ่งราคานั้นถือว่าดีมาก จากการคาดการณ์ดูแนวโน้มราคาน้ำตาลในตลาดซื้อขายน้ำตาลล่วงหน้า ทั้งสหรัฐอเมริกาและยุโรปถือว่าเป็นทิศทางที่ดีนะครับ ซึ่งก็คาดการณ์กันไว้ว่าไม่ต่ำกว่า 1,000 บาท อาจจะเกิน 1,000 บาท ไปนิดๆนะครับสำหรับราคาอ้อยขั้นต้นฤดูการผลิตปี 2564 นะครับ มาดูราคาน้ำตาลในรอบเดือนที่ส่งมอบเดือนตุลาคม 2564 นะครับ ก็ทำราคาขายอนททำราคาขายได้อยู่นะครับ 18.92 เซนต์ต่อปอนด์นะครับ ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีนะครับ ในราคา 18 เซนต์นะครับ ซึ่ง 18.92 เซนต์ต่อปอนด์ซึ่งขยับเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วเลยทีเดียวนะครับสำหรับราคานี้ ในช่วงเดือนตุลาคมนั้นเป็นเดือนที่สำคัญนะครับ พี่น้องคือจะได้นำไปคำนวณนะครับ การขายน้ำตาลของอนทนะครับ ไม่ว่าเดือน 3 คือเดือนมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคมนะครับ คือ 3 เดือนนี้จะเรียกว่าเดือน 3 ในการเรียกของการขายน้ำตาลวงการอุตสาหกรรมน้ำตาลนะครับ เดือน5นะครับ เดือน 5 ก็จะเป็นเดือนมีนาคมพฤษภาคมมิถุนายนนะครับ ก็จะเป็นเดือน 5 การขายของเดือน5นะครับ แล้วก็การขายของเดือน7นะครับ ก็จะอยู่ที่เดือนกรกฎาคม สิงหาคม และตุลาคมนะครับ เดือนกันยายนนะครับ คือเป็นเดือน 7นะครับ พอถึงช่วงเดือนตุลาคมก็จะเป็นการคำนวณราคาอ้อยต่างๆนะครับ ซึ่งในรอบเดือนมีนาคม 2565 นั้นก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ราคาก็ขึ้นไปถึง 19.44 เซนต์ต่อปอนด์ในรอบเดือนพฤษภาคม 2565 อยู่ที่ 18.41 เซนต์ต่อปอนด์รอบเดือนกรกฎาคม 2565 66 นะครับ ก็อยู่ที่ 17.50 เซนต์ต่อปอนด์นะครับ ก็ถือว่าเป็นทิศทางราคาที่ดีนะครับสำหรับใน 3 ปีข้างหน้านะครับ ราคาก็ไม่ต่ำกว่า 14 เซนต์นะครับ จากการทำราคาขายล่วงหน้านะครับ ของการทำราคาขายน้ำตาลซื้อขายล่วงหน้าของตลาดโลกนะครับ ก็ไม่ต่ำกว่า 14 เซนต์ในระยะปี 64 65 66 นะครับ ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีอยู่นะครับ ในรอบนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็บำรุงตออ้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นำมาฝากเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ